สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮอตดี้และเพื่อน Official ครับ มาหอดจอดถึงแล้วครับหน้างานครับ ปากทางบ้านเก่า ครับ อะไร ปากทางบ้านเก่าครับ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีครับพี่น้องครับ ตรงข้ามร้านชาบูบางวัวนะครับ ตรงข้ามร้านชาบูด้วยครับพี่น้องครับ มาเบิ่งมาชมสถานที่ โอ้ คาดว่าสินอนนี่แหละครับมื้อแลงพี่น้อง คาดว่าสินอนนี่แหละมื้อแลง ในการเลย สถานที่ กะ เป็นลาน ปูหินนะครับเอาหินมาเท ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับผม
สาวนอน สาวนอนต้องสำรวจครับ
นะฮะฮัก
เป็นไปก่อน
ฮักกะตื่นฮักกะตื่น
รอคนเป็นเกิดก่อน
บ่มาแล้วบ่
ฮะ
มาแล้วบ่
งานหน้าที่หอดมานะ
โอ้ยหานาทีหอดพอดีละ อัน
โอ้ยเราบอกจอดรถ
แต่ว่า
แต่ก่อนถ้าเรียนเดินปุ่น
ฮะ
จำได้บ่เดินเดินกว้าง
เที่ยวก้อนนะบ่
ที่มีลานซ่อมรถลานยังน่ะ
อ๋อแต่ว่าเที่ยวนี้เอานี้มองนี้มันบ่
ป่าใหญ่อยู่
โอ้โอ้ผุ่นไปอยู่ผุ่น พี่น้องครับไปอยู่ผุ่น
ป่าใหญ่อยู่นี่ ป่าสามป่า
อืมแต่ว่าร้านนี้ละ
ร้านนี่ละร้านน่ะบ่มี
โอ้สถานที่ไหม
ชาบูป่ะนี่
เมื่อ
ชาบูชาบู
เมื่อแรงนี่แล้วเนี่ยเมื่อแรงนี่เนี่ยจอดรถไปนี่ย่างไปนี่แล้วเนี่ยซ่องนี่แล้ว
ปล่อยผมหลงนอนแล้ว
เอ้า ห้องน้ำก็มีไหม ห้องนอนก็นอนในรถนี่แล้ว ห้องน้ำก็เข้านี่แล้วนี่นี่ห้องน้ำเพิ่น นี่
จ้า
มีบริการห้องน้ำห้าบาทสิบบาทครับผม
ฮอดแล้ว
บริการห้องน้ำห้าบาทสิบบาท
ไม่ไม่ไม่
พี่น้องครับ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่เออ
นี่เดี๋ยวตีไฟเลี้ยวมาแล้ว
แต่ซอยเดียวกันนั่นแหละซอยเดียวกันนั่นแหละ
ตรงมาอีกตรงมาอีก
แต่มันจะอยู่ ถนนเส้นเดียวกันแต่มันจะอยู่หัวถนนเนี่ย
นี่นี่ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ
อยู่เส้นม้องเก้านั่นล่ะแต่ว่ามันสิฮอดก่อน เออ
ฮอดแล้วโอ
บอกเป็นเดินกว้างๆเลย
้
อ่า
พี่น้องเรา
บ่ ข้างหน้ามันจะเป็นงามบางหัว
โอ้ ตรงข้ามชาบูบางวัว นี่ครับป้ายอยู่นี่เลยครับป้าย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 เห็นแต่หลังป้ายขาวๆพี่น้องครับ ป้ายสาวน้อย โอ้ยมาแล้วซุปเปอร์สตาร์ ทีมงาน YouTube ไปครับ เคยเห็นแต่ยูทูบเบอร์เนาะ ถ้าก็เห็น YouTube ถ้าก็เห็น YouTube ไป <laughs> โอ้ สถานที่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่มีฮ่มมีเงาให้อยู่ มื้ออื่นเบิดมื้อเบิดเว็น ก็ต้องไปอยู่นำห้างนำหยังไปจั่งซั้นล่ะครับ โอ้ ต้นอิหยังน้อนี่ คือคือจั่งใบบักพร้าวนี่มันต้นอิหยังน้อ ต้นปาล์มต้นจากบ่รึจั่งใด ฮอดดี้ก็สิมาหาไต่กบไต่เขียดกิน นำแถวหมู่นี่ล่ะครับมื้อแลง พี่น้องเอ้ย ปรอยๆนะครับปรอยๆ เห็นบ่ เห็นน้ำติงยิบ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 บ่พี่น้องครับ ปรอยๆนะครับผม ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน โอ้ยนอนหากระตื่นพี่น้องครับนอนหากระตื่น นอนคักนอนแน่ยังวะ พุ่นนะ โอ้ยมันเป็นหม่องอิหยังนะ เป็นเลนจั่งซี้มันใกล้ ทะเลติรึจั่งใด โอ้มาแล้วบัดนี้ YouTube ช่องครูไก่แก้วครับ ถ้าก็จอดรถบั่งใด แม่น
ไล่ๆกันนี่แหละ
แม่นจอดรถปุ๊บก็ย่าง นั่งตั้งสติก่อนสตาร์ทก็จั่งย่างลงมานี่ หมู่เขาเจ้าถ่ายแล้ว เป็นคลิปแล้วล่ะแต่ว่าอ้าย
อันนี้การใช้เราโทรแล้วโทรอีกแล้วมาฮอด ประมาณวังครึ่งชั่วโมงแล้ว
แม่น เอาบ่มีหมู่แหม อ้ายก็หาก็ฮอดว่าหั้นนี่ ว่าสิจอดนอนนี่ล่ะ ห้องน้ำก็มีห้าบาทสิบบาท
ห้องน้ำอยู่นี่
แม่น บัดที่นี่ก็สิ ไปกินหันชาบูบาดทุ มาลงตัวแท้ซั่นเดะ นั่นพี่น้องครับจอดรถไว้นี่ พุ่น หม้องกินข้าว กินข้าวกินปลาร้า เดึกๆมาก็สิหาไต่แมงไต่เขียดไต่หยังไปจั่งซั้นล่ะ มาหากิน
ปูทะเลตัวนี่บ้านกลางนี่
บ่ ทะเลบ่
เออ
ป๊าด
หาปูตัว
ว่ามิได้
ปูไข่ปูงานตัวจังหน่อย
อุ้ย แล้วเห็นสายยางว่ามันงูตกใจเบิด
แต่เอาแบบ
อีหลีตกใจเบิดไหมว่ามันงูไหม เกือบต้นนี่ อุ้ยยูทูบเบอร์ไหมว่ามันยูทูบเบอร์เด้ยูทูบเบอร์มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องอุ้ยบ้านเมียฝรั่งมาอันเมียฝรั่งเขาเจ้าเอิ้นจังไดก็คือบ้านเขาเอิ้น
มาดาม
เออมาดามโอ้
มาดาม
มาดำแม่สูปาดพายางไหมบ้านคุณนายอั่นฝรั่งปาดทุไอ้บ้านคุณนายฝรั่งไหมที่แรกไหมมาดำไหมฮะ
สี่สองถึงบ่
บ่ได้มาสิฮะ
เจ้าแหม
อิหยัง
เลขเจ้าได้มาแหมสี่สองมัน
อ้ายนี่บ่ได้เอาเลขอิหยังอ้ายวะ
นี่
เกิดอีหยัง
มือเจ้าซักน่ะ
เอาไผสิไปหูจักเนาะ
มือสักอีหยังมาสิ
เออ
อีหยังอีหยังก่อน
นี่บัดนี้ตายซื่อๆกูบัด
เราเพียนอีหยัง
ขับรถ
เราขับรถ
อุ้งอิงขับรถ
โอ้อุ้งอิงขับรถนั่น
ขับรถเสี่ยว
เสี่ยวท้ายรถเขาเจ้า
มือเจ้าซัก
โอ
ป้ายทะเบียน้สี่สองนี่
มันก็งวดว่างหันบุญแล้วอ้ายซื้อ
เก้าเก้าสี่สอง
<laughs> เด้โอ้ย
ถ้าเบาเรื่องเลขได้สูง
โอ้เนี่ยมันกลุ่มใจ
ว่ามันก็ตั้งใจซื้อดีๆนะ
โอ้
ที่มาว่าจริงๆไหมสามเก้าหกก็กับสามตัว
ครับผม
สรุปแล้วบ่ถือบ่อ้ายงวดนี้
ไม่ออกไม่ออกลูก
กะปาดโธ่พุ่นน่ะการพรีเซนต์ไหม
พ่อครับ
ยูทูบไป
ถังขยะเหลืองมากเลย
<laughs> สังกะยะเหลือง
พรุ่งนี้เราจะจอดตรงไหนเนี่ย
ไอ้วันนี้เป็นลานปูนนะครับทุกคน
ลานปูนเหรอ
ลานปูนนี่นี่
ลานปูนนะครับผม
เฉพาะตรงนี้ใช่ไหม
เฉพาะตรงนี้
มึงไงรถไปบนทั้งหมดเลย
<laughs>
ลงได้ป่ะน่ะ
เออล่ะได้ผมเป็นยังกันนะเออ
ทดสอบทดสอบได้วิศวกรทดสอบ
ทดสอบ อืมโอ้ยพุ่นนะ
ได้แข็งแข็งว่ารถรถรถลงไหนบ่รถทุกหรอ
ก็ยังหาอัน ได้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 
ได้ลงได้อยู่แต่ขึ้นบ่ได้
อืม แข็งแข็งดีอยู่นะครับ ลงไหนอยู่แต่ว่าขึ้นมาได้ปะนะ
ภูเขา
<laughs> เชื่อบอกแนวเดิมนี่แม่ซาบูไหม
โอเคเนาะได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จากการทดสอบแล้ว
หิวเขาละสู
ที่นี่มีลานปูนแล้วก็เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับทุกคน
ขอขอรูปกลุ่มกลุ่มหน่อยขอรูปกลุ่มถ่ายกลุ่ม
ไอ้ เป็นหลักเป็นแหล่งดีนะครับ
เออเออเอาหันหน้ามาหน่อยขอรูปกลุ่มหน่อยเรียกเข้าไปเลย
ลานปูนแล้วก็เป็นหลัก
เอา
เรามาถึงกันแล้วนะครับ
ไปเฮ็ดดีๆคือหมู่บ่ได้ก็ได้
เอาบันนี้เจ้าไปเขา
เออ เจ้าไปเข้าบัตร
บันนี้เจ้าไปเขาเอาให้ฮอดดีไปเขาก้อนสลับกันเนี่ย
เอา ตายจะเสร็จ
เออเอา
ว่า
กูเลย
ทีละคน หนึ่งสอง นี่
บ่แล้วดอกกู
ถ่ายรูปกันอยู่นี่
หนึ่งสองสาม
พอดีแปดนาที
โอเค
มาข่อยก้อนไปบัดนี้
นี่
เอามันก็สิคือกันตัว
ส่องคู่ไก่แก้วดิเจ้า
เอารูปเพราะมันบ่คือกัน หนึ่งสองสาม โอเค
โอ้ยจักแนวได้ดอก เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผม
เอา
เอา
สวัสดีครับ
เอาพี่หน่อยอย่าเพิ่งไปสั่นพ่อไม่ได้ครบ
สวัสดีครับ
<laughs>